สวัสดีครับนักเรียนมาเจอกันอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษานะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับซึ่ง วันนี้เราก็ได้มาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่สี่แล้วนะครับเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะครับซึ่งในชั่วโมงนี้นะครับในชั่วโมงนี้ก็จะ มีเนื้อหาบทเรียนนะครับเนื้อหาบทเรียนอยู่สองเรื่องหลักๆด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของ ความหมายและก็ประเภทของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมในภาคต่างๆของประเทศไทยนะครับ ซึ่งในวันนี้ครูจะสอนรวบไปเลยนะครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งครูจะ สรุปย่อๆให้นะครับ ตัวชี้วัดนะครับก็คือให้เราสามารถอธิบายถึงความแตกต่างนะครับของกลุ่มคนในท้องถิ่นที่ เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมได้นะครับก็คือ อธิบายความแตกต่างทางวัฒนธรรมของกลุ่มคนในท้องถิ่น นะครับอันนี้คือตัวชี้วัดในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะครับในชั่วโมงนี้ก็คือเรื่องของ ความหมายของ วัฒนธรรมนะครับจะมีสี่ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือวัฒนธรรมนะครับมีความหมายแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ ทำให้ ความทำให้เกิดความเจริญงอกงามแก่คนที่อยู่ในหมู่คณะนะครับ แล้วก็สองก็คือเป็นวิถีชีวิตของหมู่คณะนะครับแล้วก็สาม ก็คือจะเป็นในลักษณะที่แสดงถึงความเจริญงอกงามแล้วก็ความเป็นระเบียบนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ความกลมเกลียวของ คนในชาติแล้วก็ศีลธรรมอันดีของประชาชนรวมไปถึงกฎหมายแล้วก็มารยาทด้วยนะครับส่วนความหมายในข้อที่สี่ก็คือพฤติกรรมที่แสดง ในหมู่คณะนะครับหรือหมู่คณะสร้างขึ้นมา เพื่อ โดยโดยการที่เขานั้นเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ของหมู่คณะนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อถัดมานะครับส่วนของประเภทของวัฒนธรรมนะครับ ประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ หนึ่งจะเป็นวัฒนธรรมทางวัตถุนะครับก็คือ วัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นแล้วก็สามารถสัมผัสจับต้องได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งก่อสร้างต่างๆแล้วก็ยานพาหนะเสื้อผ้า นะครับ เช่นวัฒนธรรมการแต่งกายวัฒนธรรมในการสร้างบ้าน นะครับพวกนี้ก็คือวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมทางวัตถุก็คือเป็นวัฒนธรรมที่เราสามารถจับต้องได้นั่นเองนะครับเขาจะเรียกว่า วัฒนธรรมทางวัตถุ นะครับ แล้วก็ ข้อสองนะครับสองก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมทางจิตใจนะครับ วัฒนธรรมทางจิตใจเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสัมผัสได้ และก็ ไม่สามารถมองเห็นได้นะครับเช่นวัฒนธรรมทางจิตใจเช่นการนับถือศาสนา พวกนี้นะครับมารยาทไทย ประเพณีไทย นี่คือวัฒนธรรมทางจิตใจนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชาตินั่นเองหรือเป็นสิ่งที่ ใช้ความรู้สึกทางจิตใจเป็นหลักยกตัวอย่างเช่นที่เราเห็นได้ชัดๆก็คือ การนับถือศาสนา นั่นเองนะครับก็จะเป็นวัฒนธรรมทางจิตใจ นะครับ แล้วก็ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆนะครับในภาคต่างๆของไทยเมื่อกี้เป็นความหมายแล้วใช่ไหมครับว่าวัฒนธรรมจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือวัฒนธรรมทางจิตใจ แล้วก็วัฒนธรรมทางวัตถุวัฒทางวัตถุก็คือเป็นวัฒนธรรมที่สามารถจับต้องได้เช่น บ้านเรือนการแต่งกายสิ่งก่อสร้างต่างๆหรือสิ่งของต่างๆที่สามารถจับต้องได้นะครับเช่นเครื่องจักสานพวกนี้ เครื่องปั้นดินเผาพวกนี้ที่เป็น หรือสิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาที่สามารถจับต้องได้นะครับนั่นแหละก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุนะครับส่วนวัฒนธรรมทางจิตใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อทางศาสนาเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องที่สองก็คือวัฒนธรรมในภาคต่างๆของไทย นะครับ ส่วนในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของวัฒนธรรมในภาคต่างๆของไทยนะครับก็จะแบ่งเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารนะครับการแต่งกายนะครับภาษาแล้วก็ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมนะครับ เรามาดูนะครับภาคแรกนะครับภาคแรกที่ครูจะยกตัวอย่างนะครับก็คือจะเป็น ประเพณีทางด้านการรับประทานอาหารหรือว่าอาหารนะครับก็คือของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะอันแรก อา อาหารพื้นเมืองของ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของไทยเรานะครับมักจะรับประทานอาหารรสจัดเช่นลาบส้มตำน้ำตกจิ้มจุ่มแจ่วแจ่วบอง แล้วก็ ส่วนข้าวนะครับคนในภาคอีสานจะนิยมทานเป็นข้าวเหนียว นะครับแล้วก็เป็นประเภทอาหารพวกปิ้งย่างมากกว่าทอดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ทำให้ เราเรารู้สึกว่าเป็นอาหารของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากจริงๆก็คือปลาร้านะครับปลาร้า นี้ก็คือตัวอย่างของอา อาหารหรือว่า วัฒนธรรมในการรับประทานอาหารของคนในภาคอีสานนะครับก็คือ อ่าพวกจะเป็นพวกอาหารรสจัดพวกส้มตำลาบน้ำตกแจ่ว แล้วก็เป็นอาหารพวกประเภทปิ้งย่างนะครับ ส่วนในภาคถัดมานะครับในเรื่องของ วัฒนธรรมในการรับประทานอาหารก็คือภาคเหนือนะครับอาหาร พื้นเมืองของเขาก็อย่างเช่นน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแกงโฮะนะครับแกงฮังเล ส่วนข้าวนะครับจะนิยมรับประทานเป็นข้าวเหนียว นะครับ แล้วก็ อาหารที่ขึ้นชื่อของภาคเหนือเลยก็คือจะมีข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยวพวกนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแคบหมูไส้อั่วผักกาดจออย่างเงี้ยนะครับถั่วเน่านะครับอันนี้คืออาหารของทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็ อาหารของภาคใต้นะครับอาหารพื้นเมืองของภาคนี้ จะนิยมเป็น อาหารที่รสจัดคล้ายๆกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับแต่ว่าจะเน้นไปในทางของพวกอาหารที่เป็นแกงต่างๆแล้วก็น้ำพริกนะครับเช่นแกงไตปลาแกงส้มนะครับ แล้วก็ยังจะมีอาหารที่เป็นพวกยำอย่างเช่นข้าวยำบูดูหลนอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ คนใต้จะนิยมทานอาหารพร้อมกับ ผักต่างๆนะครับเยอะนะครับเช่นสตอลูกเหนียงพวกนี้นะครับซึ่งเป็น พืชพื้นถิ่นที่หาได้ในภาคใต้ของ ประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ภาคถัดมาก็คือภาคกลางนะครับ ภาคกลางนะครับจะนิยมรับประทานอาหารที่ เป็นแกงเช่นแกงเขียวหวานแกงขี้เหล็กแกงพะแนงนะครับหรือว่าน้ำพริกปลาทูน้ำพริกลงเรือพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้าวนะครับข้าวจะนิยมทานเป็นข้าวเจ้าหรือข้าวสวยนะครับภาคใต้เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะครับจะนิยมรับประทานเป็นข้าวเจ้านะครับ แล้วก็อันถัดมาก็คือเรื่องของวัฒนธรรมในการแต่งกายนะครับ วัฒนธรรมในการแต่งกายนะครับก็จะ เริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือเหมือนกันนะครับ ผู้หญิงนะครับผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นหรือผ้าถุงสั้นประมาณเข่านะครับแล้วก็เสื้อจะสวมเสื้อแขนยาวนะครับ แล้วก็ผู้ชายก็จะมี การนุ่งผ้าสโรงหรือผ้าขาวม้านะครับ หรือจะเป็นเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อหม้อห้อม นะครับที่เขาจะใส่กันแล้วก็อาจจะ สำหรับผู้หญิงนะครับ ถ้าไปในงานพิธีเขาก็จะมีการ ห่ม ผ้าพาดบ่านะครับเขาจะเรียกผ้าขิดนะครับที่เขาใช้ห่ม เป็น ผ้าพาด เบี่ยงนะครับเพื่อที่จะใช้ไปในงานพิธีต่างๆเช่นเวลาที่เข้าไปทำบุญในวัดอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือรูปของการแต่งกายของ คนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือผู้หญิงจะนุ่งผ้าซิ่นนะครับ หรือ เป็นผ้าซิ่นลายขิดนะครับแล้วก็มีสบายทับส่วนผู้ชายจะสวม เสื้อผ้าหน้าติดกระดุมนะครับแล้วก็มีผ้าขาวม้าคาดเอวแล้วก็นุ่งเป็นสโลง นะครับ อันนี้ก็คือการแต่งกายของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวัฒนธรรมการแต่งกายเนาะ อาวันถัดมานะครับก็จะเป็นภาคเหนือ ภาคเหนือนะครับ การแต่งกายของเขาคือผู้หญิงจะสวมเสื้อคอกลม นะครับแล้วก็ ทำจากผ้าฝ้ายนะครับผ้าซิ่นจะเป็นผ้าซิ่นยาวนะครับมีลวดลายที่สวยงาม ส่วนผู้ชายนะครับจะสวมเสื้อหม้อห้อมนะครับย้อมละ ย้อมสีครามนะครับแล้วก็นุ่งกางเกง ครึ่งแข้งนะครับเรียกว่าเตี่ยวนะครับหรือเขาจะเรียกว่าเตี่ยวสะดอนะครับอันนี้ก็คือการแต่งกายของผู้ชายนะครับ การแต่งกายของภาคเหนือนะครับผู้หญิงจะสวมเสื้อคอกลมทำจากผ้าฝ้ายนะครับแล้วก็ผ้าซิ่นยาว ส่วนผู้ชายนะครับก็จะสวมเสื้อหม้อห้อมสีครามนะครับแล้วก็ นุ่งเตี่ยวหรือว่ากางเกงครึ่งแข้งนั่นเองนะครับ อ่าแล้วมาถึงภาคกลางนะครับภาคกลางผู้หญิงจะสวมเสื้อแขนยาวคอตั้ง แล้วก็ห่มสบายแพรนะครับนุ่งผ้าซิ่นยาวถึงข้อ เท้านะครับหรือนุ่งโจงกระเบนนะครับส่วนผู้ชายนะครับจะนุ่งกางเกงครึ่งแข้งครับสวมเสื้อคอกลม ถ้าในงานพิธีนะครับจะสวมแขนยาวสีขาวคอตั้ง นะครับอันนี้ก็คือการแต่งกายของ คนในภาคกลางนะครับ โจงกระเบนเนี่ยสามารถนุ่งได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับในภาคกลาง ภาคถัดมานะครับในวัฒนธรรมการแต่งกายก็คือภาคใต้นะครับภาคใต้ ภาคใต้นะครับจะมีการแต่งกายที่ แตกต่างจากภาคอื่นๆนะครับก็คือผู้ชายจะนุ่งกางเกงชาวเลนะครับหรือนุ่งโจงกระเบนมีผ้าขาวม้าคาดเอวหรือพาดบ่านะครับนอกจากนี้ ชาวไทยที่เป็นมุสลิมนะครับ ผู้หญิงจะมีผ้าคลุมศีรษะนะครับแล้วก็ใส่เสื้อ ลูกไม้ ตัวยาวนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเกิดว่าเป็น ชาวมุสลิมนะครับ ผู้หญิงเขาจะแต่งตัวมิดชิดนะครับถ้าเป็นกางเกงหรือกระโปรงหรือผ้าซิ่นต่างๆเขาจะยาวถึงตะตุ่มนะครับแล้วก็เสื้อก็จะเป็นแขนยาวแล้วก็มีผ้าคลุมศีรษะนะครับส่วนผู้ชายก็ จะมีอาหมวก นะครับหมวกใส่ อันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายของคนในภาคใต้นะครับ แล้วก็ผ้าที่เขาใช้ในการแต่งกายก็จะเป็นผ้าปาเต๊ะนะฮะ แล้วก็วัฒนธรรมด้านภาษานะครับ อันนี้ก็จะเป็นครูจะยกตัวอย่างเนาะวัฒนธรรมด้านภาษา เช่นคำว่าพูดก็จะ ภาษากลางเนาะพูดถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะพูดว่า ว่าวนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นภาษาใต้เขาจะบอกว่าแหลงนะครับ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็อู้อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าดูภาษาอีสานก็แปลเขาจะพูดว่าเบิงนะครับ ภาษาใต้ก็จะบอกว่าแลนะครับ ถ้าภาษาเหนือก็พอ นะครับ หรือคำว่าอร่อยอย่างเงี้ยนะครับ ภาษาอีสานก็จะบอกว่าแซ่บนะครับ ภาษาใต้ก็ร้อยนะครับ หรือภาษาเหนือก็จะบอกว่าลำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง อย่างเช่นสับปะรดเนาะ สับปะรดถ้าเป็นภาคอีสานเขาจะบอกว่าหมากนัด ถ้าภาคใต้เขาจะเรียกขนุนทองหรือย่านัดนะครับ ถ้าภาคเหนือเขาจะเรียก มะขนัดหรือมนัด อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็น วัฒนธรรมทางภาษาที่มีความแตกต่างกัน ในแต่ละภาคนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นภาษาที่เขาใช้ติดต่อสื่อสารกันระหว่าง ภูมิภาคหรือว่าท้องถิ่นของแต่ละภาคนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่สำคัญของแต่ละภาคนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีประเพณีและที่สำคัญก็คือ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งหรือว่าประเพณีการแห่เทียน การไหลเรือเล่นไฟนะครับ หรือรวมไปถึงการแห่ผีตาโขนหรือการแห่นางแมวหรือบุญบั้งไฟอย่างนี้ก็เป็นประเพณีและก็วัฒนธรรมที่สำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ภาคถัดมานะครับก็คือ ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของภาคเหนือนะครับ ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่สำคัญของภาคเหนือก็อย่างเช่นปอยหลวงหรือปอยลูกแก้วนะครับ ประเพณียี่เป็งหรือประเพณียี่เป็งก็คือประเพณีการลอยโคม นะครับ แล้วก็ประเพณีสลากพัดนะครับแล้วก็ งานทานโคม นี้นะครับ แล้วก็ประเพณีของ ภาคใต้ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของภาคใต้นะครับก็อย่างเช่น ประเพณีชักพระนะครับการทำบุญศาสตร์เดือนสิบนะครับการ แห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับซึ่งจะเป็นการทำบุญศาสตร์เดือนสิบเนี่ยก็จะเป็นการทำบุญเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับแล้วก็ ประเพณีชักพระนะครับที่เป็นประเพณีที่สำคัญของคนในภาคใต้เนาะ แล้วก็ภาคภาคกลางนะครับภาคกลางก็จะมีประเพณีที่สำคัญก็คือประเพณีการรับบัวนะครับอันนี้จะจัดอยู่ที่ จังหวัดสมุทรปราการนะครับในอำเภอบางพลีนะครับ หรือจะเป็นการตักบาตรเทโว เนี่ยครับก็คือจะเป็นประเพณีและก็วัฒนธรรมที่สำคัญของคนในภาคกลางนะฮะ โอเค เนื้อหาก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการบ้านนะครับ สำหรับการบ้านในชั่วโมงนี้นะครับ ในชั่วโมงนี้ครูจะให้นักเรียน สรุปนะครับ สรุปโดยที่เราทำลงในสมุดของเรานะครับ ก็คือให้เราทำเป็น mind mapping นะครับ จะยึดตามที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาให้ก็ได้ นะครับ เอารูปแบบแบบนี้หรือจะทำตามที่เราเข้าใจได้เลยนะครับ อ่า อันแรกนะครับ อันแรก อันแรกมีสองอันนะ อันแรกก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ให้เรายกวัฒนธรรมมาภาคใดภาคหนึ่งนะครับ เช่น ครูยกตัวอย่าง ภาคที่ครูอยู่เนาะ ก็คือภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออย่างเงี้ยนะครับ ครูยกตัวอย่างวัฒนธรรมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็อย่างเช่นอาหาร ก็มีอะไรล่ะ มีส้มตำ มีลาบ มีจิ้มจุ่มใช่ไหม อันนี้ก็คือวัฒนธรรมทางด้านอาหารของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนาะ การแต่งกายผู้ชายก็จะเป็นยังไง การแต่งกายก็คือผู้หญิงนุ่งผ้าสิ้นครึ่งเข่าใช่ไหมครับ แล้วก็ มีการห่มสบายใช่ไหมครับ ในผู้หญิง ผู้ชายก็มีการ นุ่งผ้าขาวม้าแล้วก็นุ่งนุ่งสโลงนะครับ ในผู้ชายแล้วก็มีผ้าขาวม้าคาดเอวอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นภาษา ด้านภาษาวัฒนธรรมด้านภาษาของ ภาคอีสานอย่างเช่นคำว่าแซบใช่ไหมที่แปลว่าอร่อย หรือว่าคำว่า เบิงที่แปลว่าดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมให้เรายกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างก็คืออย่างเช่นประเพณีบุญบั้งไฟหรือประเพณีแห่นางแมว หรือเราจะบอกว่าประเพณีการแห่ผีตาโขนหรือการแห่ปราสาทผึ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ให้เรายกยกตัวอย่างมาหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอันแรกเนาะอันที่สอง อันที่สองก็คือให้นักเรียนนะครับให้นักเรียนอา บอกนะครับว่า ประเภทของวัฒนธรรมเนี่ย จะมีสองประเภทเนาะครูยกครูยกตัวอย่างมาให้แล้วเนาะก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุกับวัฒนธรรมทางจิตใจ คือก็คือวัฒนธรรมทางวัตถุมีอะไรบ้างก็คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ใช่ไหมครับเช่น สิ่งต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเช่นเครื่องจักสานเครื่องปั้นดินเผา รวมไปถึง สิ่งต่างๆที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเช่นต้นเทียนพรรษาอย่างเงี้ยนะครับที่เป็น วัฒนธรรมทางวัตถุของทางภาคอีสานก็คือในประเพณีการแห่เทียนพรรษาใช่ไหมครับ หรือจะรวมไปถึงวัดวาอารามต่างๆเนี้ยก็เป็น วัฒนธรรมทางวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับส่วน วัฒนธรรมทางจิตใจอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ไม่สามารถจับต้องได้อย่างเช่นความเชื่อในศาสนา หรือ ความเชื่อในลัทธิต่างๆนะครับหรือประเพณีวัฒนธรรมรวมไปถึงมารยาทไทยด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะงานก็มีสองอันนะครับก็คือ อ่าประเภทของวัฒนธรรมให้เราอธิบายมาวัฒนธรรมทางวัตถุคืออะไรนะครับวัฒนธรรมทางจิตใจคืออะไรยกตัวอย่างมาด้วยนะครับ แล้วก็ให้เรายกตัวอย่างวัฒนธรรมของหนึ่งภาคมานะครับเช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคกลางหรือจะเป็นภาคใต้อย่างเงี้ยเอาที่เราสนใจได้เลยก็จะมีด้านอาหารด้านการแต่งกายด้านภาษาแล้วก็ประเพณี นะครับที่สำคัญของภาคนั้นๆให้เรายกตัวอย่างมาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับชั่วโมงนี้นะครับครูก็ขอจบชั่วโมงไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็งานอันนี้ทำลงในสมุดนะครับทำลงในสมุดของนักเรียนทุกคนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนนะครับสามารถแอดไลน์ครูวัดมาเพื่อสอบถาม ปัญหาเกี่ยวกับเนื้อหาบทเรียนได้เลยนะครับเดี๋ยวครูจะตอบคำถามให้นะครับโอเคชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบชั่วโมงเพียงเท่านี้เจอกันชั่วโมงหน้านะครับสวัสดีครับ